การสูบบุหรี่เนี่ย เอ๊ะมันก็เงินของเรานะ แล้วก็ นิ้วของเรา ปากก็ของเรา สูบเข้าไปแล้วมันก็ มันก็ไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับใคร ไม่น่าเชื่อเลย เออ เราก็เห็นกันทุกวันแต่ไม่ทันคิด แล้วก็ไม่เคยคิดด้วยซ้ำไปว่า มันจะมี มีวิบากที่เป็นความทุกข์ทรมาน ทีนี้ก็มาดูว่าเอ๊ะมันเพราะอะไร อ๋อกายมนุษย์เนี่ย เขามีเอาไว้สำหรับสร้างบารมี เอามาทำความดี สูบเข้าไปแล้วมันเป็นการทำลายกายที่จะเอามาไว้สร้างความดีเนี่ย เหมือนกับเป็นการทำร้ายตัวเอง เป็นการฆ่าตัวเองตายอย่างผ่อนทรง เพราะฉะนั้นกายนี้เนี่ย ก็ไม่มีโอกาสได้เอามาใช้ในการสร้างความดีอย่างเต็มที่ คือถ้าสูบกันจนกระทั่งเป็นอาจินกรรมทีเดียว ทรมานร่างกายก็อ่อนแอเนี่ย แล้วก็มีกรรมนิมิตตรงนี้ชัดเจน คตินิมิตจะพาไปตรงนี้ก่อนเลย ลงมาเลยตรงนี้ อือหือ ดูผอมดำ ที่จริงตัวดำนะไม่ใช่ตัวแดงเนี่ย ดำผอม สิ่งนี้นี่ฝันในฝันแล้วนะ พอมาแล้วก็ตกใจเลยไม่รู้จะวิ่งไปทางไหน เพราะว่าพบบุหรี่ยักษ์ขนาดใหญ่ผุดมาจากพื้น ขวางกั้นเอาไว้ เหมือนพะเนียดคล้องช้าง แต่เสาด้านแทนที่จะเป็นเสาไม้เป็นเสาบุหรี่เหล็ก ที่จริงไฟเนี่ยมันได้เปลวสีแดงแต่มันถ้าดำแล้วมันมองไม่ค่อยจะเห็น ก็เลยเอาแดงๆเอาไว้ จะหนีไปทางไหนก็พบบุหรี่ขนาดยักษ์ปิดกั้นทุกทิศ แล้วก็ล้อมไว้เป็นกำแพงบุหรี่ไม่มีทางออกเหมือนพะเนียดคล้องช้างงั้น ก็เกิดความกลัวอย่างสุดขีดทีเดียว แค่นั้นยังไม่พอ ฝนบุหรี่ยังตกลงมาจากบนท้องฟ้าอีก แต่ไม่ได้ควันกรด ตกลงมา บุหรี่ตกลงมาอย่างเป็นห่าฝนทีเดียวแหละ ทิ่มแทง แล้วก็กัดกินละลายด้วยควันกรด ทรมานมาก จนกระทั่งละลาย และก็มีอีกประเภทลงมาเกิดอีก ลงมาแล้ว พอมาถึง นายนิรยาบาลก็เข้ามาล้อมเลย บุหรี่มวนใหญ่ผุดขึ้นมาในกลางพื้น เหล็กร้อนควันดำ แล้วก็จับมัดติดกับบุหรี่มวนใหญ่ แล้วก็ตรึงเอาไว้เลย ตัวสัตว์นรกตัวใหญ่ปานภูเขาแต่เสาบุหรี่ใหญ่กว่า นี่ควันดำนะไม่ใช่ควันแดง ตรึงเอาไว้เลย แล้วนายนิรยาบาล ก็พากันนำบุหรี่มาเลย แบกมา นายนิรยาบาลก็ว่าตัวใหญ่แล้วปานภูเขา แบกบุหรี่เหล็ก มาแล้ว เขาบุหรี่มาเรียงไว้ แล้วก็จัดเรียงมวลบุหรี่รอบๆบุหรี่มวลใหญ่ที่ผูกสัตว์นรกเอาไว้ เรียงรอบๆเสาบุหรี่ยักษ์ ซึ่งมีสัตว์นรกถูกตรึงเอาไว้ แล้วก็จุดไฟนรกเผาสัตว์นรก โอ้ ละลาย แหลกแล้วแป๋วไปอีกเหมือนกัน ยังมีอีกพวกหนึ่งลงมา คราวนี้ลงมาเป็นทีม ลงมาเลย เต้นกันยกใหญ่เพราะว่ามันร้อน ลงมาแออัดกันอยู่ในหลุมขนาดใหญ่ นี่ เป็นล้านเลยเนี่ย ล้วนเป็นสัตว์นรก แต่ว่าตัวเล็ก อันนี้ตัวเล็ก ลงมาในหลุมใหญ่แออัดกัน นายนิริบาลก็เข้ามาล้อมเลย ใช้มือจับสัตว์นรก ขึ้นมาหนึ่งตัว สัตว์นรกนั่นก็ดิ้นรนด้วยความหวาดกลัว เอามาแล้วก็หยิบแผ่นเหล็กสีดำแทนกระดาษ เอามาม้วนเป็นบุหรี่ โดยจัดวางเรียงกันอย่างนี้ มียาเส้นเหล็กร้อนโปรยไปรอบๆและคลึงอย่างดีม้วนอย่างดี ผ่าตัดตามขวางก็จะเห็นอย่างนี้ แล้วก็ นายริบาลก็สูบซิก้ายักษ์ ที่มีสัตว์นรกอยู่ข้างในนั้น แล้วก็พ่นควันกรดลงมาในหลุมนั่นอีก ควันกรดก็กัดกินสัตว์นรกภายในหลุมนั้น ปวดเจ็บทุกข์ทรมานมาก และก็ละลายในที่สุด นี่ เป็น ครีเอทีฟ กับพวก copywriter ลงไปในมหานรกขุมนี้ ก็ได้การปวดหัวอย่างรุนแรง เพราะใช้สมองคิดเรื่องโฆษณาบุหรี่ หัวก็โตขึ้นไปเรื่อยๆโดยวิบากกรรมนั้น โตขึ้นไปอีก ระเบิดออกมาตุ้ม มวลบุหรี่ออกมาเยอะแยะออกมาจากสมอง ควันกรดก็ ละลาย แหลกแล้วแป๋วไปเองเหมือนกัน ส่วนนางแบบโฆษณาบุหรี่ตกไปแล้วก็นอนอย่างนี้ นายนริบาลก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมด้วยบุหรี่ม้วนใหญ่ เอามาทำไม กลิ้งทับ กลิ้งแล้วอือหือ กลิ้งบดไป กลับไปกลับมากลับมากลับไปเนี่ย จะล่างเธอแหลกแล้วแป๋วไป นี่สัตว์นรกเกิดขึ้นอีกแล้ว เป็นทีม ต่างก็ตกใจกลัวเพราะไม่คุ้นกับสถานที่ นายนิรบาลก็นำบุหรี่ขึ้นมาสูบ สูบแล้วทำยังไง เขี่ยบุหรี่ มีที่เขี่ยบุหรี่ยักษ์ มีสัตว์นรกอยู่ในเยอะๆสูบไปแล้วก็เขี่ยบุหรี่ ขี้เถ้า กรด ลงไปในนี้ดิ ไม่พอยังไม่หนำใจตามจี้อีก กดบุหรี่ลงไปที่ร่างของสัตว์นรกจนบี้แบน สัตว์นรกก็เจ็บปวดมาก แล้วก็พ่นควันกรดซ้ำลงไปในหลุมอีก สัตว์นรกก็เจ็บปวดทรมาน ถึงแก่ความตาย อันนี้มาอีกรายหนึ่ง สูบบุหรี่แล้วก็ลงไปในนั้น นายนิรยาบาลเดินแบกบุหรี่มุ่งตรงมาที่สัตว์นรก มาถึงก็มาล้อมสัตว์นรก จี้ไปที่ขาสัตว์นรก และส่วนต่างๆของร่างกาย จี้ไปทุกแห่ง และก็แหลกแล้วแป๋วไปเลย อันนี้เป็นหุ้นส่วนของบริษัทค้าบุหรี่ ตายแล้วก็ลงไปเป็นทีม บรรดาหุ้นส่วนทั้งหลายที่รวยเงินด้วยความยากลำบากของเพื่อนมนุษย์ นายนิรบาลก็จับสัตว์ขึ้นมาหนึ่งตัว สัตว์นรกพยายามดิ้นรน แต่ก็ดิ้นไม่หลุด แล้วก็หยิบกระดาษสีดำขึ้นมา เอามาม้วน เอามาม้วน ใส่ยาเส้นเหล็กดำร้อน ม้วนเป็นบุหรี่ เอาไปปักตั้งเป็นเสา พาดูแบบไข่เค็มเนี่ยจะเห็นสัตว์นรกถูกม้วนอยู่กลางบุหรี่ และจับ สัตว์นรกทั้งหลายเนี่ยม้วนกันแล้วก็มัด เดี๋ยวเราลองผ่าดูข้างในดูซิว่าเราจะเห็นสัตว์นรกอยู่ในมวลบุหรี่เนี่ย ลองเสียงโหยหวนกันอยู่ในนั้นเลยแหละ จากนั้นก็จุดไฟเผา และก็ละลายในที่สุด นี่ก็อีกสัตว์นรก ถ้าตกลงมาแล้วก็จะเจอนายนิรยาบาล มาจับสัตว์นรก ผูกตึงไว้กับซองบุหรี่ ซึ่งทำด้วยแผ่นเหล็กร้อน และก็ลงมาขว้างบุหรี่เหล็กร้อนเหมือนขว้างมีด สัตว์นรกได้รับความเจ็บปวดมากจากบุหรี่เหล็กร้อนและก็ควันกรด ควันกรดก็เกิดกินร่างละลายกระทั่งแหลกแล้วแป๋วไปอีกเหมือนกัน อีก